สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีตุล ไตรมาสที่ 4 หรือ 3 เดือนสุดท้ายของปี 2567 โดยทั่วไปแล้วชาวราศีตุลก็จะเป็นคนที่มีนิสัยสันโดษ มีความสุภาพ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีตุลไตรมาสที่ 4 หรือ 3 เดือนสุดท้ายปี 2567 ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกที่จะอยากหางานใหม่ๆ หรือทำอะไรในสิ่งใหม่ๆ คิดที่จะลงทุนเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป โดยที่คุณก็ไม่เกรงกลัวต่อความเหนื่อยยาก หรือปัญหาอุปสรรคใดๆ แต่คุณก็คงต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่จะเข้ามาอาจจะเกิดจากการตักตำทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ซึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาล้มหมอนนอนเสื่อก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะค่อนข้างประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวัง มีการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในที่ทำงานแล้วก็ในครอบครัวของคุณ คุณ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของครอบครัว ที่ว่าการที่คุณไปทำงานหนักๆนอกบ้านหรือว่าอยู่ห่างเหินกับครอบครัว มันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันขึ้นมาได้ ก็ขอให้ปรับเปลี่ยนเวลาหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น และในช่วงที่ผ่านมาคุณก็จะมีความมุมานะหรือว่าขยันขวนขวายที่จะหาเงินหาทองด้วยความสามารถของคุณ ซึ่งมันก็จะส่งผลถึงในระยะเวลาช่วงไตรมาสที่ 4 คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อนใหญ่ทำให้คุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้น แล้วก็มีเงินเก็บเงินใช้มากขึ้น ในช่วงไตรมาสที่ 4 นี้ไพ่ก็ให้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องเกี่ยวกับของการงานให้มาก โดยคุณจะอาจจะเจอการขัดแข้งขัดขาต้องจับผิด จากเพื่อนร่วมงาน หรือในอีกทางหนึ่งคุณก็อาจจะมีคู่แข่งขันทางธุรกิจขึ้นมา มีการตัดราคาขาย หรือเขาอาจจะมีส่วนลดแถมให้กับลูกค้าของคุณ ก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้รับพลังจากสิ่งเร้นลับ หรือสามารถที่จะสื่อถึงพลังงานจากสิ่งเร้นลับได้ ซึ่งก็ เช่นพวกลางสังหรณ์หรือว่าตัวเลขโชคลาภซึ่งจะนำเงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่ตัวคุณ นอกจากนี้คุณก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องการ ตัดสินใจที่จะไปทำกิจการงานต่างๆ หากว่ามันเป็นงานที่ดีมันก็จะส่งเสริมให้คุณมีความรุ่งเรืองมีกำไรมีเงินทองเข้ามาในทิศทางที่ดีแต่ว่าบางอย่างเนี่ยคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังหากมีใครชักชวนไปทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกต้องเป็นสีเทาก็ขอให้ ระมัดระวังให้ดีในสิ่งนี้ ไพ่ใบสุดท้ายตำแหน่งที่10 The Magician คุณจะ ได้รับพรจากองค์เทวดาหรือว่าเทพผู้มีความหยั่งรู้มีความรอบรู้ในสรรพสิ่งสรรพศาสตร์ต่างๆ สรุปภาพรวม ในไตรมาสที่ 4 ปีพ.ศ. 2567 ของชาวราศีตุลคุณจะ มีงานการใหม่ๆที่คุณคิดอยากจะทำหรือว่าบางคนก็อาจจะไป เรียนต่อในต่างถิ่นต่างแดน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนซึ่งเป็นเงินจำนวนค่อนข้างมากเข้ามาสู่ชีวิตคุณ และการได้รับพลังงานจากสิ่งเร้นลับทั้งในเรื่องของ The Devil The Magician ก็ส่งผลให้คุณมี ลางสังหรณ์มีซิกเซนส์ต่างๆที่จะใช้เป็นเครื่องตัดสินใจนำทางให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี การเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับสิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือประกอบกิจการต่างๆให้สำเร็จลุล่วง ส่วนใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้ระมัดระวังก็ขอให้พิจารณาใช้เป็นแนวทางในการที่จะวางแผนรับมือกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ FC ทุกท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีมีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อให้ความโชคดีความดวงดีหนุนนำให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน และถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำพระคาถาสำหรับสวดท่องจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการเสริมมงคลให้กับชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ